เกาหรือแกะมันมันก็จะยิ่งทำให้รังแคหลุดร่วงได้นะฮะหรือบางคนแค่สะบัดอย่างเงี้ยเคยเห็นว่าบางคนอ่ะแม่งหลุดมันแบบ
อืม
อ๋อมันยวงเลยมันแผ่นเลยโอเค
เออ ทำไมมันไม่หมดเลยวะ เดี๋ยวกูว่าแปลกๆละ ไอ้เหี้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนัด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องของพี่หมอโอ๊ตนะฮะไม่เคยพูดคำว่ายินดีชัดสักทีนะฮะวันนี้เราอยู่กับคุณ
สวัสดีคร บ พ่อบ้านเกมมิ่งครับผม
เอแล้วก็ไอ้เสียงฮู้ๆข้างหลังนะฮะไอ้ที่โบกมืออยู่เนี่ยคือคนนี้ครับผมอเล็กซ์นะครับจาก
สวัสดีครับผม
TMP ที วี นะครับผม
พอแล้วครับผมผมเป็นตากล้องวันนี้ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ
ครับคือเนื่องจากว่าสองคนเนี้ยมันมาทำหน้าพอดีนะฮะก็เลยถือโอกาสจับมันมาเป็นตากล้องแล้วก็ชวนทำคลิปซะเลยนะฮะวันนี้เผอิญได้คิดถึงเรื่องหนึ่งเว้ยคือเรื่องของผมก็คือตอนแรกที่ฉีดสองคนนี้พี่ก็บอกสังเกตเรื่องหนังศีรษะเรื่องหนังหัวอย่างเงี้ยแล้วเผอิญว่าพ่อบ้านเขาถามเรื่องแบบอุ้ยรู้สึกเหมือนผมจะร่วง
อ่า
อ่าอยากฉีดผมอะไรเงี้ยพี่ตรวจแล้วเออก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแล้วก็แบบเอ๊ะมันดูแบบบางทีมีเรื่องหนังศีรษะหลุดลอกอะไรขาวๆไหมเลยนึกถึงพวกรังแคขึ้นมาแต่ก่อนอ่ะเคยแบบหมักผมอยู่สี่วันไม่ยอมสระผมไม่ใช่กูทนได้ไงไม่รู้แต่ว่ามันจะมีอีกปัญหาหนึ่งนอกจากเรื่องของความสกปรกอ่ะคือเรื่องของหนังศีรษะมันหลุดลอกเพราะบางทีผิวมันแห้งเกินไปอะไรแบบนี้มันก็เลยเรียกว่ารังแคแล้วทุกคนรู้ไหมว่ารังแคอ่ะมันคืออะไรแล้วไอ้มันมีแชมพูพวกขจัดรังแคอ่ะมันช่วยจริงๆหรือไม่ไอ้ที่คนเขาเคยบอกว่าแชมพูขจัดรังแคอ่ะยิ่งใช้ยิ่งร่วงหรือว่ายิ่งมีรังแคมากขึ้นจริงหรือไม่จริงนะฮะเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาอธิบายแล้วก็พิสูจน์ให้ดูกัน
อ่า
ใช่
บ้า
ไปไปดูเลยฮะ
แล้ว
ครับผมก็อธิบายเรื่องรังแคกันก่อนนะครับเปลี่ยนมุมทำไมไม่รู้นะฮะเมื่อกี้นั่งตรงนู้นนะฮะหันไปคือแค่ย้ายบรรยากาศ <laughs> มานี่เฉยอยากเปลี่ยนโชว์ backdrop ซื้อมาไม่ไม่เคยได้ใช้เลยนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะรังแค
อ่า
รังแคคืออะไรนะฮะมันคือหนังศีรษะของเราเองนะฮะหนังศีรษะที่มันหลุดแล้วก็ลอกออกมาเพราะมันแห้งมันเสียโครงสร้างมันคือเซลล์ที่ตายแล้วแหละง่ายๆนะฮะอยู่บนหนังหัวเราซึ่งบางทีถ้าเรายิ่งเกาหรือแกะมันมันก็จะยิ่งทำให้รังแค หลุดร่วงได้นะฮะหรือบางคนแค่สะบัดอย่างเงี้ยเคยเห็นว่าบางคนอ่ะแม่งหลุดมันแบบ
อืม
อ๋อมันยวงเลยมันแผ่นเลย
เออบางคนนึกว่าโอ๊ยโปรหิมะ อ่าเออ
<laughs> มันคือหนังหัวที่แห้งแล้ว
ใช่แล้วบางคนอ่ะซวยหน่อยคือมีอาการพวกหนังศีรษะร่วมด้วยเช่นพวกเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะยิ่งคันอ่ะคือรังแคอ่ะคันก็ได้ไม่คันก็ได้แต่หนังศีรษะลอกอ่ะอันนี้ชัวร์นี่เขาเรียกว่ารังแค
เนาะเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบเราเป็นแผลมันตกสะเก็ดเราก็จะคันอย่างนั้นเนาะอ่ามันจะมีแบบกึกกึก
อ่ะใช่ อ่ะถูกต้องซึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวกแชมพูกลุ่มที่ขจัดรังแคอยู่เดี๋ยวพาไปดูว่าเอ้ยไอแชมพูขจัดรังแคอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วเห็นตามท้องตลาดแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาอธิบายเรื่องสารให้ฟัง
เป็น feel feel ได้ อ่า และสุดพิเศษวันนี้นะครับคุณหมอจะสระผมโชว์ด้วยวันนี้อ่
แน่นอน
ถ้าดีจริงต้องใช้เองด้วย
า อ่าใช่ครับผมอ่ะ
อ่ะไม่ได้มาขายของมาอธิบายคลิป <laughs> ว่ามันจากการจัดรังแคได้ไงไปเดี๋ยวเราไปเอาแชมพูกันฮะ
โอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปเอาแชมพูสระผมก่อนชึบชึบหน้าอุปกรณ์ครบนี่ข้างล่างมันมีแชมพูด้วยไม่ใช่แค่แชมพูนะยาสีฟันก็มีเอาไปถามว่าทำไมต้องมีแชมพูแล้วก็ยาสีฟันอยู่ในคลินิก
ก็คือย้ายสำมะโนครัวมาที่นี่แล้ว
คาดเดาคาดเดา
ก็คือใช้ชีวิตที่นี่แล้ว
พี่มันตัดมุกกูไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่แต่จริงแล้วก็พูดมาถูกต้องนะฮะเพราะว่าเรามาอาบน้ำใช้ชีวิตอยู่ที่ที่คลินิกเลย
บ้านเบิร์นไม่ต้องอยู่แล้วเดี๋ยวขายแล้ว
ใช่ก็คือจะบอกว่าบางทีตื่นแล้วมันสระผมอาบน้ำไม่ทันก็มาที่นี่บางทีคอนโดน้ำไม่ไหล
อืม
อ่าใช่
คอนโดอะไรวะเนี่ยบอกชื่อมันดิ
ถ้าเกิดวันไหนอ่ะเห็นหมออ่ะใส่ที่คาดผมมาแสดงว่าหมอไม่สระผมแน่นอนนะฮะแต่ก่อนจะไปสระผมอ่ะเราพูดก่อนอธิบายอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ
อันที่หมอจะมาสระวันนี้ถูกไหม
ใช่ถูกต้องอันนี้อันของพี่ใช้พี่ใช้ของ The Course ไม่ต้องสนใจเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรแล้วกันฮะก็คืออันนี้เป็นแชมพูของ Dermatological นะก็คือเป็นสำหรับคนที่เป็นปัญหาเรื่องหนังศีรษะอย่างเงี้ยคือของพี่อ่ะเป็นคนที่บางทีผิวมันแห้งปากดูปากพี่ดิแห้งป่ะ
อืม
แห้ง
ไอ้ไกลไป
ใกล้ๆไป
ปากเห็นป่ะว่าปากพี่จะแห้งพี่เป็นคนกินน้ำไม่ค่อยเยอะเออธุรการพี่ก็บอกพี่กินน้ำทุกวันนะฮะก็พูดเยอะมันก็เลยทำให้แบบบางทีมันหลุดออกมาได้ดูว่าทำอะไรได้บ้างอย่างอันเนี้ยพี่อ่ะใช้เพื่อรักษาเห็นป่ะก็คือแก้อาการอาซูมดูนะฮะ itchy scalp คันหนังศีรษะอ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น
คัน
Pellicules หรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็คือเก็บพวกรังแคทั้งหลายทีนี้ส่วนผสมสำคัญอ่ะที่เราอยากจะให้ดูว่ามันใส่อะไรบ้างนะฮะนี่ส่วนผสมข้างหลัง
อือหื
เชี่ยเต็มเลย
อ
มาก
นะแต่เอาเป็นว่าหลักๆเลยมีสองตัวที่เขามักจะใส่กันนะฮะมันก็คือ salicylic acid เฮ้ยคุ้นคุ้นปะ
เหมือนยารักษาสิวเลยเอาจริง
เออทำคลิปสิวมาเยอะมากทุกคนแม่งต้องคุ้นคู่ชื่อนี้มากมันคือ
อ๋อ
acid acid นี่แหละ
มันคือ บี เอช เอ นั่นเองนะฮะถามว่าอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับสิววะสิวขึ้นหัวไม่ใช่
อืม
salicylic acid แหละสามารถที่จะช่วยทำให้หนังศีรษะที่ตายแล้วหลุดลอกออกมาง่ายขึ้นดังนั้นบางทีที่แบบมันทยอยหลุดทยอยร่วงอ่ะเพราะว่ามันหลุดไม่พร้อมกันมันก็เลยหลุดบ้างอะไรบ้างบางทีเขย่าไปแล้วอ้าวยังมีหลุดออกอีกใช่มันก็เลยแบบทยอยหลุดไงแต่การที่ใช้แชมพูที่มี
อืม กลายเป็นรังแค อืม
salicylic acid ผสมอยู่มันจะช่วยทำให้หนังศีรษะ หลุดออกมาหมดเลย
ทีเดียวเลยตั้งแต่ตั้งแต่ล้างเลยออกเลย
อ่าทีเดียว เฉพาะหนังที่ตายแล้วนะฮะมันทำให้รังแคหายได้นึกออกใช่ไหมอ่ามีอีกตัวหนึ่งอะไรมันคือเซเลเนียมซัลไฟด์เอ้ยอันนี้เคยได้ยินป่ะเออไม่
อืม อืม
เสาไฟครับผมเคยได้ยินเสาไฟ
ไม่ อ่าถูกต้องนะฮะเสาไฟที่แบบเป็นลูกกินรีใช่ป่ะในราคาแบบเท่าไหร่นะ
<laughs> โอ้ เป็นแสนเลยว่ะนั้นนะ
โอ้ไม่ใช่เสาไฟแล้วเราจะ
กี่เสาไม่รู้คนละเสากันก็คือเซเลเนียมซัลไฟด์อ่ะปกติจะช่วยทำให้หนังศีรษะแข็งแรงขึ้นนะครับอารมณ์เหมือนกับว่าตัวหนึ่งอ่ะลอกอันเก่าออกส่วนอันนึงอ่ะทำให้มันแข็งแรงเพื่อที่จะได้ไม่หลุดลอกอีก
ตายยากขึ้นอืม
อ่าเป็นการป้องกันในตัวมันก็เลยสระแล้วไม่มีพวกหนังศีรษะหลุดร่วงหรือเป็นรังแคออกมาเออนั่นเองซึ่งถามว่าตัวเนี้ยต่างกับตรงไหนต่างกันที่อีเนี้ยมันเป็นเซเลเนียมไดซัลไฟด์อ่า di อ่ะก็คือเหมือนอารมณ์พันธเคมีอ่ะ di คือมีมี
อืม คือ อ่าฮะ สอง
มีมีสองตัวอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องของเคมีช่างมันคนชาวบ้านไม่จำเป็นต้องรู้หมอก็ไม่ต้องรู้เหมือนกันนะฮะแต่เอาว่าคือมาใช้ขจัดแล้วรังแคได้ถ้างั้นเดี๋ยวจะไปลองสระผมกันให้ดูดีกว่ามาดูว่าชีวิตแพทย์อะที่ต้องมาใช้ชีวิตสระผมอาบน้ำแปรงฟันที่คลินิกอะทำยังไงวะ
อืม โอ้ อืม
นี่มองคลินิกต้องตรวจอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยลองซูมภาพไปเห็นป่ะมีแต่คลินิกมีคาเฟ่อาบน้ำสระผมตรงไหน
ไปครับเดี๋ยวไปดู
อ่าครับผม
อ่านกล้องไปเลยครับ
คุณหมอสระผมกัน
แต่ไปเลยยังไม่ได้
อ่ะ
เพราะว่า
เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดก่อน
ใช่คือไม่ถ้าเกิดมีคลิปแต่ก่อนอ่ะจะบอกว่าเราถอดเสื้อแล้วสระผมเลย
เออ
เดี๋ยวนี้คือ
อ๋อไม่อยากไม่อยากให้เห็นหุ่นนิดนึง
อ่ะ
<laughs> เขินหุ่นนิดนึง
นิดนึงก็ได้อัปเดตช่วงนี้แดดเยอะ
ทำไม อ๋อแดกเยอะแดกเยอะ เออ
เอองั้นเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อ
ไปเลยสภาพกันนะ
ทุกคนเคยดูคลิปที่แบบว่าลาดลาดนี้ป่ะ
แล้วก็สระผมไม่เสร็จสักทีอ่ะ
เออแล้วก็สระไม่ได้ทีเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผมจะเอาเนี่ยครับสระแต่ผมฝากพี่โจไปเป็นตากล้องแทนแต่ผมบอกว่าผมไปไปไปเข้าห้องน้ำเห็นป่ะ
ตากล้อง เออ
ผมไปดาวน์โหลดอ่ะ
เออเออโอเคโอเค ห้องน้ำทางนี้อีเวน
ผมอยู่ห้องข้างแต่พี่ต้องล็อกเลยว่าห้องไหนนะ
เออ
และนี่คือห้องน้ำนะครับนี่ข้างหลังทุกคนดูนี่คือรอยคลินิกเว้ยนี่นี่นี่คลินิกกูอยู่นี่ คิดดูคลินิกมีห้องอาบน้ำโอ้โห ใช้ชีวิตอยู่นี่เลยนี่ห้องน้ำมีไดร์เป่าผมที่ไดร์เป่ามืออยู่นี่นี่นี่ทางขวาทางขวานี่นี่มีครบมีครบ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อยู่ตรงนี้มีล็อกเกอร์ด้วยนี่ลูกค้าสามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้เลยรู้เปล่าอ่าตอนนี้ก็เป็นโซนห้องอาบน้ำเนี่ยคือพี่หมอก็จะเคยมาใช้ห้องนี้ในการอาบเว้ยนี่ก็เลยแบบใช้ชีวิตอยู่ในคลินิกนี้ได้นะงั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้ให้ดูว่าอ่ะเป็นยังไงบ้างคุณครูตัวนี้ โอ้ย สภาพ แล้วจะบอกว่าน้ำไม่เย็นชิบหายโอ้ my god
ห้องน้ำอะไรไม่รู้มีแอร์ด้วยทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่
ห้องน้ำมีแอร์เริ่มแล้ว
มีแอร์
เริ่มแล้ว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 อ๋อ
อ่ะ
สำหรับ
สระโชว์เลย
สำหรับเนื้อแชมพูอ่ะตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเห็นขวดสีเขียวนะ
อืม
ดูใกล้
โอ้เนื้อครีม
สีทองอาราม
โอเค
เออสีทองสีเหลืองนี่ประมาณนี้ใครมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะก็ต้องแบบระวังนิดนึงนะฮะ
มา อืม
อ่ะนี่ดู
สระเลย สระเลยครับยาวๆไปเลยสระยาวๆไปเลย
จะบอกว่าใช้แล้วนะครับรังแคก็ลดลงตั้งแต่ครั้งแรกนะฮะอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแต่ว่าก็จะ complete เนี่ยก็ขอต่อเนื่องกันสักหกสัปดาห์นะฮะก็จะทำให้รังแคนี่หายไปเลยฮะ
Soon after.
โอเค
ทำไมมันไม่หมดเลยวะ เดี๋ยว กูว่าแปลกๆอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ กูว่าไม่เป็นสิทธิ์สักที
หมดแล้ว
หมดเลยอ่ะเอาหมดเลยอ่ะ
ก็มีอยู่ครึ่งขวดตั้งแต่แรกเขาใช้ไงเขาใช้มาแล้วไง
มันเอาไปตอนไหนวะเนี่ย
ผมส่งให้เมื่อกี้
โอ้
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
โหนี่เปียกแฉะเลยนะฮะนี่คือชีวิตแพทย์หนึ่งวันนะฮะว่าถ้าสมมติว่าอาบน้ำสระผมไม่ทันอ่ะเรามีห้องน้ำที่นี่นะฮะแต่ปกติไม่สระนานขนาดนี้นะฮะ ไม่ทำไมสระแล้วแบบไม่ไม่อันนี้สักทีคือ
ฟองเยอะสะอาด
สะอาดนะฮะปัญหาหลักๆคือปัญหาเรื่องหนังศีรษะลอกนี่แหละก็เลยแบบใช้อันนี้ประจำที่มีพกติดคลินิกเอาไว้อะไรแบบนี้ก็อาบน้ำทุกวันที่นี่ใช่ไหมเราก็กลิ่นมันหอมกลิ่นค่อนข้างดีเลยอ่ะลองให้ตะกล้องดมเนี่ย
อ่าใช่ใช่อันนี้อันนี้จริงๆผมอยู่ในห้องน้ำเมื่อกี้นี้ได้กลิ่น
เอออันนี้หอมจริงนั่นแหละแล้วก็ด้วยขวดที่แบบอ่ะรูปทรงที่แบบกระทัดรัดเหมาะมืออ่ะอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบอ่ะใช้นี้แหละมาใช้แล้วเผอิญว่าพี่อ่ะอยู่ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีมันมีร้านบูธวสันต์อยู่ตรงเนี้ยสิ่งแล้วมันมีขายตามบูธอย่างเงี้ยขนาด
อ่า
สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเองก็ใช้ได้ค่อนข้างนานอยู่ปกติก็ไม่ใช้พี่บีบจริงๆกูบีบแค่ไม่เกี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งอะประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้อยู่
<laughs> ใช่แต่อันนี้คือมันลอกแบบบีบเกือบหมดหมดขวดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปซื้อใหม่ก็ได้นะฮะก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาพวกรังแคอย่างเงี้ยปกตินั้นนะว่าให้สระประมาณสักหกสัปดาห์ติดต่อกันนะครับมันก็จะช่วยลดแล้วก็ไปช่วยป้องกันหนังศีรษะด้วยนะมันไม่ใช่แบบสระปุ๊บหายปั๊บเลยนะเว้ยคือบางคนมันใจร้อนสระปุ๊บปั๊บแล้วกะให้หายเลยไม่ได้นะครับอืมไม่ได้หัวสวัสดอืม
อืม ประเด็นถึงนี่
เออนั่นแหละฮะก็เลยจึงบอกว่าถ้าใครมีปัญหาเออใช้ไปเหอะพวกนี้มันรักษาได้แต่แค่รอเวลานิดหนึ่งนะฮะบางคนก็โอ้ใจร้อนเกินมันไม่มีหรอกยาพิเศษที่แบบว่าหยดสระปุ๊บแล้วมันจะทำให้รังแคหายไปได้ปั๊บนะครับทั้งนั้นทั้งหมดก็คืออยู่ที่พฤติกรรมการใช้งานด้วยนะครับก็ดูว่าเออใครหัวมันหรืออะไรไงบ้างอย่าไปเกาบ่อยหนังศีรษะบางทีสระผมอย่างเงี้ยอย่าเอาเล็บแบบแกะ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 อะเมื่อกี้ที่พี่สะบัดอะคือพี่ใช้แค่มือ
อื
ถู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 อย่างงี้อย่างเดียวอ่ะแค่นี้มันก็พอสะอาดแล้วแต่พี่จะจะสาวผมรูดรูดผมเนี่ยคือไปให้แชมพูอ่ะมันล้างพวกคราบสกปรกหรือว่าคราบมันอ่ะบนเส้นผมอ่ะออกไปแต่สังเกตว่าพี่อ่ะไม่ได้แบบถูหรือว่าเกาหนังศีรษะเลยเอออันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอ่ะก็ทำผิดนะครับเวลาสระผมด้วยนะโอเควันนี้ขอบคุณทางพ่อบ้านเกมมิ่งนะฮะแล้วก็อเล็กนะฮะ
ม ครับผม
ก็ว่าอยู่หายไปไหนคนนึงเมื่อกี้
ขอบคุณ ขอบคุณที่ขอบคุณผมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่
สะอาดเลยสะสะอาดเลย
สะอาดมากนะฮะแล้วก็ถือกล้องให้ตลอดการถ่ายคลิปนี้นะฮะโอเคถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ถามพี่หมอได้นะครับท้ายคลิปนะเดี๋ยวพี่หมอก็มาตอบเองอยู่แล้วทุกเมนต์อยู่แล้วนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะนี่ให้ดูก่อนมึงขายของให้เขาเลย <laughs> นะไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย